สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาติดตั้ง กล้องวงจรปิดของยี่ห้อ HILOOK Turbo HD DVR นะครับ ซึ่งในการซื้อสินค้านั้น ผ่านทาง Shopee นะครับ ก็จะมี อุปกรณ์ที่มาในกล่องนะครับ นี่ก็คือ กล่องของกล้อง DVR นะครับผม แล้วก็ มีตัวของ กล้อง วงจรปิดอยู่ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ แล้วก็มีสายเคเบิลที่ลากจากตัว กล่องของกล้อง DVR นี้ ไปยัง ตัวกล้อง นะครับ ทั้งหมด 4 เส้นด้วยกันนะครับ ซึ่งบรรจุมาให้เรียบร้อยแล้วในกล่องแล้วก็จะมีตัว ADAPTOR ที่ใช้ สำหรับเสียบสายจากตัว กล่อง DVR ไปยังตัวกล้องวงจรปิดนะครับ นี่ครับคือสายเคเบิลนะครับ และนี่ก็คือกล่องของ ADAPTOR นะครับผม มีอยู่ 4 ชิ้นนะครับ นี่นะครับตัวเคเบิลนะครับผม โอเค เมื่อเราประกอบตัว ของกล่อง DVR นะครับเสียบเข้ากับสายเคเบิล แล้วก็ลากไปที่ตัวกล้องวงจรปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง 4 ตัวเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะมาดูวิธีการติดตั้งผ่าน ตัวซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งเมื่อเรา เสียบสายของ VGA เข้าไปที่ด้านหลังของ DVR นะครับ แล้วเปิดหน้าจอ จะพบการติดตั้ง ค่าของซอฟต์แวร์ที่กล่อง DVR ตามภาพนะครับ ตอนนี้เป็นการเลือกภาษาที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้เราเซตเป็นภาษาไทยนะครับ โอเค เมื่อกด next ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีชื่อของ User ผู้ใช้งานนั้น ตัว default นั้นเป็นค่าของ คำว่า admin นะครับ และในตอนนี้ให้เราทำการกำหนดรหัสผ่านเข้าไป โดยที่เราต้องการเลยนะครับ ตามใจเราเลยนะครับผม ในที่นี้เราจะลอง เซต default เป็นคำว่า admin ดูนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ เพราะเนื่องจากว่าไม่มีคีย์บอร์ดให้เราใช้นะครับ เราต้องใช้คีย์บอร์ดบนสกรีน โดยใช้เมาส์เป็นตัวคลิก บนสกรีนคีย์บอร์ด ตัวนี้นะครับ และในที่นี้เราสมมุติอีเมล ของ Gmail เข้าไปแทนครับ อันนี้เป็นอีเมลหลอกนะครับผมไม่ใช่อีเมลจริง ซึ่งในการ setup จริงๆนั้น ผู้ใช้งานต้องเซต เป็นอีเมลของตัวเองนะครับ เพื่อว่าจะได้ทราบว่าทุกครั้งที่มีการ เปลี่ยนแปลงค่า config ต่างๆ เกี่ยวกับตัวกล้องหรือมีการเฟิร์มแวร์เพื่อให้อัปเดตนั้น จะได้มีการส่ง แจ้งเตือนไปยังอีเมลของผู้ทำการติดตั้งนะครับผม อันนี้เป็นอีเมลหลอกนะครับผมไม่ใช่อีเมลจริงนะครับ กดเริ่มใช้งานนะครับ โอเค เงื่อนไขไม่เป็นไปตามที่ตัวซอฟต์แวร์ระบุไว้นะครับ นี่ครับเงื่อนไขของในการกำหนดค่าของ password นั้น จะต้อง มีจำนวน character อยู่ประมาณ 8 ตัวขึ้นไป และมากสุดนั้นได้แค่ 16 ตัวอักษรนะครับ และตัวอักขระนั้นจะต้องมีทั้งตัวอักษรพิเศษ แล้วก็ มีอักขระพิเศษ สำหรับรหัสผ่านของคุณจะต้อง มีอย่างน้อย 2 ชนิดผสมกันในที่นี้หมายถึงว่ามีตัวเล็ก มีตัวใหญ่ แล้วก็มีอักขระพิเศษนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูการตั้งค่า password แบบหลอกในชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เปลี่ยน password ใหม่นะครับผม แป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ผมใส่ อักขระ พิเศษหลอกไปก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ทาง ผู้ใช้งานทุกท่านแต่ละท่านสามารถกำหนดได้ด้วยตัวเองนะครับไม่จำเป็นต้องเป็น password แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับว่าผ่านไหมครับ กด เปิดใช้งานต่อไปนะครับ โอเค ผ่านเรียบร้อยนะครับผม แล้วคราวนี้ ให้เรามา ตั้งค่ารูปแบบของการปลดล็อกดูนะครับ เพื่อเป็นการ ตรวจสอบได้ทั้งสองแบบก็คือโดยการจะใช้ password user password หรือจะใช้ รูปแบบในการปลดล็อกของตัวซอฟต์แวร์แทนนะครับ อันนี้ผมกำหนดเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูหน้าต่อไปนะครับตอนนี้ก็มาถึงหน้าตาของการกำหนดช่วงโซนเวลานะครับ ซึ่งค่า default ที่ให้มานั้นเป็นค่าที่ยังไม่ถูกต้องนะครับ แล้ว เราก็เลยต้องมาการเปลี่ยนเป็น ของ +7นะครับ GMT +7นะครับ ก็คือกรุงเทพฮานอยจาการ์ตานะครับ และในตอนนี้ format ของ วันที่นะครับจะเป็นรูปแบบของวันเดือนและปีนะครับ ช่วงเวลา อันนี้นะครับผมและเราควรจะเปิดใช้งาน NTP ด้วยครับในกรณีที่ต้องให้ เครื่องนี้ออนไลน์นะครับผมซึ่งจะเป็นช่วงเวลาของ ที่ตรงกับค่าความเป็นจริงนะครับผม และตัวนี้จะเป็นค่า default ของลิงก์สำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่ ทำหน้าที่เป็น NTP นะครับผมพอตรงนี้ ให้เราใช้ค่า default ไปเลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร โอเคต่อไปนะครับ คราวนี้จะเป็นการ เลือกใช้ IP ที่ได้รับการแจกจากตัว Network นะครับอ้ออย่าลืมนะครับ ตรงด้านหลังของกล่อง DVR นั้นเราสามารถเสียบสายแลนได้นะครับ ให้เราทำการเสียบสายแลนเข้าไปที่ด้านหลังของกล่อง DVR เลยนะครับ แล้วเลือกค่า default ให้เป็น DHCP เลยก็ได้ หรือเราจะ fix เป็นแบบ manual ก็ได้นะครับ โดยการติ๊ก DHCP นี้ออกไปแล้วกรอกค่า ของ IP address ที่เราต้องการนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ นะครับ เมื่อกี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเราก็เลยทำการ back ไปครั้งหนึ่ง แล้วก็กดต่อไปอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราได้เสียบสายแลนนะครับ เมื่อเราได้เสียบสายแลนเรียบร้อยแล้ว IP ที่ได้รับมานี้จะเป็น IP ที่ได้รับจากการแจกของ DHCP Server ของ ระบบ Network ที่เรา มีอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดไปเสียบที่หลังเราเตอร์ IP เหล่านี้ก็จะได้รับการแจก มาโดยอัตโนมัติ จาก IP ที่ได้รับของตัวเราเตอร์นั่นเองครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับผมให้เราติ๊กเลือกใช้นะครับและมีการเข้ารหัสด้วยเช่นกันนะครับ ในสถานะตอนนี้ฟ้องไว้ว่าออฟไลน์อยู่นะครับผม ให้เราไปทำการดาวน์โหลด โปรแกรม HILOOK จาก App Store หรือ Play Store ก็ได้นะครับ เพื่อว่า เราสามารถที่จะสามารถดู ตัวกล้องนั้นผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ เมื่อสถานะตรงนี้ขึ้นออนไลน์เรียบร้อยแล้ว เริ่มใช้นะครับ เมื่อกี้ออฟไลน์อยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้ติดเริ่มใช้นะครับ นี่ครับผม เอากล้องมือถือนะครับ เข้าไป เปิดโปรแกรมสแกน QR Code นะครับ แล้วก็สแกนตรงนี้ได้เลยนะครับผม อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับข้าพเจ้ายินยอมในการให้บริการและนโยบายความเป็นส่วนตัวแล้วก็กด ตกลงนะครับ นี่ครับผมฟ้องเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับ IP เริ่มมีการออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับ อันนี้ฟ้องสถานะไว้ว่าพื้นที่การจัดเก็บของตัวฮาร์ดดิสก์ ที่เราได้ประกอบเข้าไปในกล่อง ของ DVR นั้นนะครับยังเป็นพื้นที่เปล่ายังไม่มีการ format จึงไม่พร้อมที่สำหรับการใช้งานนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องทำการ format นะครับผมโดยการกดไปที่ format นะครับ ตกลงได้เลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ได้เริ่มทำการ format ฮาร์ดดิสก์เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ 87% แล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ให้ครบ100นะครับ โอเค ตอนนี้สถานะของฮาร์ดดิสก์นั้นพร้อมที่จะใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค หลังจากที่ ฮาร์ดดิสก์ของเรา ทำการ format พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้ว ก็เสร็จสิ้นสำหรับการ Set up ซอฟต์แวร์ของ กล่อง DVR เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ นะครับ จะมีภาพขึ้นโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะใช้งานเรียบร้อยแล้วครับกล้องตัวที่2มาเรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยเลยนะครับ โอเค อย่าลืมนะครับ อย่าลืมไปดาวน์โหลด HiLook Vision เพื่อ เรียกดูผ่าน อินเทอร์เน็ตนะครับผม เพียงแค่นี้ก็เรียบร้อยสำหรับ การติดตั้งของ HiLook DVR และกล้องวงจรปิด เรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมไปดาวน์โหลดกล้อง HiLook นะครับ ซึ่ง จะมีไอคอนเป็นแบบนี้นะครับเมื่อคุณดาวน์โหลดในระบบของ iOS นะครับ และในระบบของ Android ก็จะมีไอคอนเป็นเช่นนี้เช่นกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ